วันนี้เป็นการเรียนเรื่องการทำสีผมแฟชั่นปิดผมขาวค่ะ สีผมลูกค้าพื้นผมเดิมนะคะ เคยสระด้วยแชมพูผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะค่ะ วันนี้เราจะมาทำสีให้เป็นสีแฟชั่นขึ้นนะคะ เป็นโทนน้ำตาลหม่นนะคะ เราก็จะมาปรับพื้นด้วย เอ สิบหก นะคะ เพื่ออที่เราไม่ต้องการฟอกนะคะ ไม่ให้ผมแห้งมากนะคะ ปรับพื้นด้วย เอ สิบหก พอสว่างเสร็จแล้ว เราก็จะมาลงโคนด้วย ซี บี ห้า กับแม่เทานะคะ แล้วก็ใช้ไฮ หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลงโคนประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอเสร็จแล้วเราจะมาลงลงผมส่วนที่เหลือนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้สีผมออกมาจะเป็นยังไงนะคะ